ซึ่งก็มักไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ที่มีปัญหาก็มาจากความไว้วางใจกันทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่รู้จักเขาคงไม่ให้กู้ยืมกันหรอกว่าไหม เจอลูกหนี้ดีมีความรับผิดชอบก็ดีไป แต่เจอลูกหนี้ใช้ไม่ได้น้ำตาตกในมานั่งช้ำใจก็หลายรายครับ โดยเฉพาะเจ้าหนี้ที่ไม่ได้ตังค์ซะจนเขาไม่มาคืนก็ไม่เดือดร้อนอะไร สวัสดีครับ ตอนนี้ถ้าอ่านในเฟซในไลน์สิ่งที่มักสะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งคือการทวงหนี้ผ่านสื่อครับ มีการตัดพ้อด่าทอเสียอกเสียใจแบบว่าเห็นกันได้ทุกวันนะครับ และที่มาโพสต์มาตามทวงกันเนี่ย ส่วนมากก็มักจะเป็นหนี้สินจากการหยิบยืมคนรู้จักรู้ใจกันทั้งนั้นแหละครับ พวกกู้ตามสถาบันการเงินสหกรณ์ราชการหรือบริษัทอะไรพวกเนี้ยเขามักจะมีระบบติดตามหนี้มีหลักทรัพย์หรือไม่ก็ตัวบุคคลค้ำประกัน ซึ่งก็มักไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ที่มีปัญหาก็มาจากความไว้วางใจกันทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่รู้จักเขาคงไม่ให้กู้ยืมกันหรอกว่าไหม เจอลูกหนี้ดีมีความรับผิดชอบก็ดีไป แต่เจอลูกหนี้ใช้ไม่ได้น้ำตาตกในมานั่งช้ำใจก็หลายรายครับ โดยเฉพาะเจ้าหนี้ที่ไม่ได้ตังค์ซะจนเขาไม่มาคืนก็ไม่เดือดร้อนอะไร แต่ถึงยังไงก็ตามฮะ ครบกำหนดก็ต้องทวงใช่ไหมล่ะครับ มันไม่ใช่เงินถวายวัดน่ะ ลองมาดูแนวทางการทวงหนี้นะครับ เผื่อจะเอาไปใช้กันได้บ้าง หนึ่ง เริ่มที่ตัวเจ้าหนี้ก่อนฮะ ต้องหนักแน่นใจกล้าและก็มีสติพอสมควรครับ เพราะถ้าไม่ใจแข็งแล้วก็มักไม่ค่อยได้เงินคืนหรอกฮะ จะว่าไปการที่เราให้เขากู้ยืมเงินเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการยื่นมือช่วยเหลือนะครับ เป็นบุญเป็นคุณด้วยซ้ำ ดังนั้นเมื่อถึงเวลากำหนดแล้วโดยหลักลูกหนี้ก็ต้องดิ้นรนขวนขวาย แสดงความรับผิดชอบต่อความไว้วางใจเจ้าหนี้นะฮะ จะมาหลบลี้หนีหน้าหรือว่าทำเมินเฉยอกตัญญูแบบเนี้ยก็แย่น่าดูครับ แต่คราวนี้ก่อนจะทวงอะไร เราก็ต้องใจเย็นตั้งสตินะฮะ ที่จะหาวิธีการโน้มน้าวให้เขามีความรับผิดชอบ อย่าใช้อารมณ์ซะจนคุยไม่รู้เรื่อง ต้องทวงถามเป็นการส่วนตัวดีๆครับ ก่อนที่จะออกสื่อให้เขาเสียหายนะฮะ รวมทั้งต้องให้เกียรติพอสมควร พูดง่ายๆว่าขั้นแรกเนี่ยต้องใช้ไม้นวมเจรจานั่นเอง สอง การทวงหนี้นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราทำมาหากินนะครับ ควรใช้ความพยายามความอดทนเป็นเลิศฮะ ถ้าเราไม่ตามแบบสม่ำเสมอมีน้ำอดน้ำทน ก็มักได้เงินคืนไม่ครบหรอกครับ หลายรายฮะ ไม่อดทนพอตามๆไปก็เบื่อ เมื่อเจอลูกหนี้ที่เลวไม่รับผิดชอบอะไร โอกาสจะได้คืนแบบง่ายๆ ไม่เกิดขึ้นหรอกครับ สาม หาข้อเสนออื่นๆมาใช้บ้างนะฮะ อาจเอาทรัพย์สินบางอย่างที่ลูกหนี้เขามีเนี่ยมาชดใช้แทนหนี้ หรือว่าให้ทยอยส่งคืน หรือว่าขยายระยะเวลาผ่อนจ่ายออกไปบ้าง บางรายถ้าหนี้ไม่มากพอเนี่ยอาจใช้การแลกเปลี่ยนอย่างอื่นมาทดแทนหนี้ หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนอันที่สี่หาคนช่วยพูดครับ บางทีเราพูดลูกหนี้อาจจะไม่เกรงใจพอ เราก็หาคนที่ลูกหนี้เขาเคารพยำเกรงมาทวงให้ครับเช่นให้พ่อแม่คนในครอบครัวของลูกหนี้ หรือคนที่เขาเป็นใหญ่เป็นโตมีบารมีอะไรก็แล้วแต่ช่วยเพิ่มน้ำหนักในการทวงหนี้ของเรานะฮะ แล้วก็ห้าถ้าไม่ไหวจริงๆมีโอกาสจะหนี้สูญแน่ๆเนี่ยลองหาช่องทางกฎหมายเป็นคำตอบสุดท้ายครับ ว่าทำยังไงที่เราจะได้คืนมาบ้างปรึกษาผู้รู้รวบรวมหลักฐานดำเนินการตามขั้นตอนได้เลยครับ ซึ่งเรื่องใจอ่อนให้คนกู้เงินเนี่ยหรือว่าหยิบยืมแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน มันมักเกิดขึ้นได้กับมือใหม่ที่มีน้ำใจนะครับ พอมีประสบการณ์มีภูมิคุ้มกันแล้วจะไม่กล้าให้เขายืมกันง่ายๆหรอกนะฮะ เรื่องแบบนี้คนที่ยังจนไม่มีเงินให้ใครยืมถือว่าโชคดีครับที่ไม่ต้องมาปวดหัวนะฮะ ทุกวันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์